วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ฮะ
อยู่สันกองครับ
โอ้สันกองอีก ก็จะประมาณนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีครับ เด็กๆ วันนี้เราอยู่ไหน โอ้
นี่ครับคันเบ็ดพร้อม
ร้อนหน่อย
ตกคันเบ็ดพร้อมครับ
อ๋อ
คนมือเบ็ดมือฉมังทั้งนั้นเลย
เส้นมือสมัครตกแบบมืออาชีพ
นี่ครับ
คนที่เป็นมือเบ็ดที่น่ากลัว
โอ้โห วันนี้ สตาร์ด้วยนะครับ
อาจารย์มาเก็บผมผมมาผมเล่นมาเป็นเหรอ
ลองจับเลยลูก บ้านจันวิวรณ์โอ้โห เก่งมากเลย
ที่เขียวๆนั้น
อันนี้คือนักนักแข่งขันตกปลาครับ
ให้อาหารทั้งสองวันก็จะมีนมัสการนะจะมีนมัสการสั้นๆ เสร็จแล้วก็เริ่มตกปลาพร้อมกองเชียร์
เราจะร่วมใจกันนมัสการพระเจ้านะคะ ก่อนอื่นขอเชิญอภกาศที่ฐานค่ะ
คือเราเพื่ออุ้มดีอุ้มจีเนี่ยคือเราถึงมาไอ้นายเราเพื่อก่อนนี่
วัน วันพุธนี้ครูก็ต้องขับรถไปส่งอาจารย์สมเด็จไปประชุมที่เวียงป่าเป้า เขาเป็นกรรมการโรงเรียนที่นั่นครูเป็นพนักงานขับรถ
ยิ่งใหญ่
การสำหรับบ่ายวันนี้
พระองค์ได้ความรัก
ได้มีโอกาสมาร่วม
จบงานและประกาศงานมาเยี่ยมในอาเซียน ขอบคุณพระเจ้าครับ สุขภาพนามัยที่ไทยพระเจ้าเองเรารัก
เราขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกท่านที่มาจากพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
โอเคตัวได้
ยี่สิบบาทตอนนี้ปลาดุกไปแล้ว อ้าวลุ้นแล้วลุ้นใหญ่ ปลาดุกใครได้ปลาดุกตัวแรกยี่สิบบาทเร็ว เร็วเร็ว
ใช่ใช่ ใช่เอาเบรกมาเลย
อ้าวลุ้นปลาดุกลุ้นปลาดุก
นั่นแหละ
ได้แล้วครับ ได้แล้ว อืม โอ้ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ปลาดุก
ปลาดุกมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่เลย อ้าวปลาดุกมาแล้ว
โอ้ยมันหายใจไม่ออกแล้วสงสารมันนะ ปล่อยปล่อย
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว ไหนไหน เอาลุ้นลุ้นลุ้นเอาลุ้นกันเลยปลาอะไรปลาดุกว้าว
โอ้โหสุดยอด
เอาลุ้นปลาดุกหน่อยลุ้นปลาดุกหน่อยแหมตอนเย็นๆนี่ปลากินดีเหลือเกิน ปลากินดีเหลือเกิน แป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้แล้วโอ้โห ถุงใหญ่
อืม ระวังมือระวังมือด้วยนะครับ
เอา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 อีกแล้วอีกแล้วปลาดุกปลาดุกเอาอีกแล้ว
เอาละครับ
ตอนนี้ปลาดุกมันเริ่มตื่น
สองตัวโอ้โหเดี๋ยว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 ดูหลักฐานกันนะครับอ๋อนั่นไง
มันตื่นจากที่นอนแล้ว
สองตัวแล้ว
ปลาดุกเริ่มตื่นแล้ว
นี่ครับ
เอาแล้วแล้วแล้วทางโน้นดึงแล้วทางนี้ก็ดึง ดูว่าไหนตัวใหญ่ เอาหามุมตกตามสบาย